ไม่ทำอะไรนะ ไม่ทำอะไรเลยนะ ลงจากประตู เยอะมากเลยอะตื่นเต้นนะเนี่ย <laughs> ถามอย่าอะไรบ้างเนาะ
วันนี้มาร่วมงาน MeuMagazineGrand Opening เป็นไงบ้างเอ่ย
ครับ ก็เอาจริงก็ตื่นเต้นนะครับที่เป็นเหมือนมันเป็นการออกงานในฐานะที่เราเป็นแบบ ตัวเดินดำเนินเรื่องเป็นพระเอกเรื่องแรกของซีรีส์วายเนาะแล้วก็เป็นแบบได้มาเดินพรมแดงกับ นิตยสารมียูนะครับผมก็ดีใจมากๆที่ทางมียูให้เกียรติแล้วก็ เชิญพวกเรามานะครับผมก็ดีใจฮะ
เหงาหรือเปล่าวันนี้
เหงานะจริงๆไม่เหงาหรอกเพราะว่าจริงๆตอนที่เดินก็มีน้องพลอยู่ด้วยเนาะมีน้องพลมาด้วยที่เล่นเป็นคุณหมอเมธใน Make a Wish ภารกิจเทวดานะครับผมก็ไม่เท่าไหร่แต่ก็ถ้ามีน้องฟุกมาด้วยก็จะเฮฮาสนุกกว่านี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แนะนำเรื่อง Make a Wish นิดนึงละกัน trailer เพิ่งปล่อยไป
ใช่
มันเป็นเรื่องราวอะไรยังไงบ้างคะ
Make a Wish ภารกิจนายเทวดาก็จะเป็น ซีรีส์ที่เป็นลายเส้นของคุณหมอแซมเนาะซึ่งก็จะมีเป็น part ทางการแพทย์ซึ่งผมเนี่ยเป็นคุณหมอภาคภูมิแต่ว่าเป็นคุณหมอที่มีสัมผัสพิเศษที่สามารถ มองเห็นผีได้แล้วไอการที่เห็นผีของเราเนี่ยมันกระทบกับการทำงานที่การเป็นหมอคือเราไม่สามารถที่จะ ใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปได้ ไม่สามารถที่จะรักษาคนไข้แบบที่เราต้องเห็นผีต่อไปได้ เราเลยขอพรไปหาที่ขอพรที่หนึ่งซึ่งเลยทำให้เราได้เจอกับเทวดากฤษนะครับผมก็เรื่องราวก็จะเป็น หลังจากนั้นก็คือการที่แบบเรา ช่วยกันทำภารกิจที่จะทำให้คุณหมอภาคภูมิเนี่ย หายเห็นผี แต่ว่ามันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างทางทำให้มัน มีปัญหา มีประเด็น มีหลาย ๆ อย่างที่จะต้องคลี่คลายต้องค่อย ๆ ช่วยกันแก้ปัญหากันไปครับก็ต้องลองดูว่าสุดท้ายระหว่างคุณหมอคุณเทวดาเนี่ยจะเป็นยังไง ก็อยากให้ติดตามใน Make a Wish ภารกิจเทวดาครับผม
จริงๆเรื่องนี้เป็นแนวไหนคะยูโร
จริง ๆ มันทุกแนวเลยอะแต่ว่าเอาหลัก ๆ ก็คือจะเป็นการแพทย์เป็น comedy แล้วก็เป็นดราม่า เห็นผีด้วยอะ thriller นิด ๆ หน่อย ๆ
trailer เพิ่งปล่อยไปตอนนี้ดู300,000วิวใช่ไหมเอ่ย
ใช่เพิ่งเท่าที่เห็นเพิ่งจะ300,000ไปเมื่อเช้านี้ก็ ขอบคุณมากนะครับผมที่ ติดตามกันแล้วก็คอย support กันครับ
ได้เข้าไปอ่าน feedback บ้างไหมคะหลังจากที่แบบปล่อย trailer ไป
อ่านครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจนะฮะที่คนที่ได้เข้าไปดูpilot แล้วรู้สึกว่าชอบใน pilot ของเราแบบชอบในเรื่องราว ชอบในแบบเขาเรียกอะไรนะเป็น แนวทางของซีรีส์เราอะไรเงี้ยว่าจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ให้ feedback กลับมาด้วยแบบว่ามีเคมีที่น่ารัก แล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็รอดูว่าไอตอนซีรีส์ตอนตัวจริงออกเนี่ยจะเป็นยังไงก็จริงๆก็ขอบคุณมากครับผมอยากให้รอดูซีรีส์ตัวจริงเหมือนกัน
เห็นหลายๆคนบอกว่าแบบว่าพอ trailer ออกมาแล้ว ดูเรากับน้องฟลุ๊กแบบมีอะไรนะ แบบแอบแซวกันเก่งจิกกัดเรื่องชุดเรื่องใดๆ
อ๋อ คือผมกับฟลุ๊คก็ค่อนข้างจะเป็นคนปากจัดทั้งคู่เอาอย่างนี้ดีกว่าขี้เล่น
ใน เรื่องหรือจริงในเรื่อง
ในเรื่องด้วยตอนแรกอ่ะคือตอนที่ถ่าย pilot เนี่ยเรายังจะไม่ได้เขาเรียกอะไรนะไม่ได้สนิทกันมากขนาดนั้นเพราะว่าเราเป็นการเจอกันแรกๆเนาะแต่ว่าพอตอนช่วงถ่ายซีรีส์เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นเหมือนเผยตัวตนที่แท้จริงของทั้งคู่ออกมาก็สนุกดีหมายถึงว่าน้องก็เป็นมีความน่ารักแล้วก็คือพอเป็นตัวของตัวเองทั้งคู่เนี่ยเวลาอยู่ในกองมันสนุกมันจะมีแซวกันบ้างหยอกล้ออะไรกันเนี่ยครับผม ก็ดีครับ
เรียกว่าแสดงว่าคือในเรื่องนี้คือจะได้เห็นมุมแบบนี้เยอะเลยใช่ไหม
คือเบื้องหลังอาจจะเห็นเยอะ เนาะแต่ว่าในซีรีส์เนี่ยก็อาจจะมีบ้างแต่มันก็จะมี part ที่เป็น part ดราม่า part แซวถามว่าคือคุณหมอภาคภูมิก็จะเป็นคุณหมอที่ ค่อนข้างปากจัดระดับหนึ่งเป็นคนที่แบบอะไรอยากจะพูดอะไรก็พูดอ่ะไอเทวดากฤษนี่ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมี self-confidence หมายถึงว่ามั่นใจในตัวเองก็นิดนึงก็ต่างคนต่างความมั่นใจทั้งคู่อ่ะมันก็จะมีแบบแซวกันเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณรอดูทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังครับสนุกแน่นอน
แล้วอย่างเรานี่คือมาเป็นพระเอกซีรีส์วายเรื่องแรกกับน้องฟลุ๊กซึ่งเขาก็โอ้โหเล่นมาหลายเรื่องแล้ว
ครับ ครับ
ยังไงบ้าง
เอาจริงก็ตื่นเต้นที่ได้มาเป็นมีโอกาสได้มาเป็นพระเอกในซีรีส์วายเรื่องแรกแล้วเราก็ได้คู่กับน้องฟลุ๊กด้วยซึ่งเขาก็แบบผ่านทางซีรีส์วายมาหลายเรื่องมากแล้วก็มีแฟนคลับที่แบบทั้งในไทยและต่างประเทศเยอะมากซึ่งถามว่าตอนแรกกดดันไหมเราก็กดดันนะแต่ว่าเราก็คิดว่าโอเคเราถือว่าเรามาทำงานของเราเรามาเป็นนักแสดงเรามาแสดงบทบาทที่เราได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดแล้วก็อะไรจะเป็นยังไงก็ฝากให้คนดูให้แฟนๆคลับเนี่ยพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็ดีใจครับที่ได้มาทางนี้ก็เป็นอีก way นึงที่รู้สึกว่าเหมือนเป็นโลกใหม่ดีกว่าเพราะว่าตอนที่ผมอยู่ช่อง3เนี่ย ตอนนี้ก็ยังอยู่แหละแต่หมายถึงว่าตอนที่ถ่ายละครช่อง3อะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแต่พอมาเจอบรรยากาศในซีรีส์วายการทำงานซีรีส์วายก็เป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่แล้วก็ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมว่าผมยังใหม่ในซีรีส์วายเนาะยังไงก็อย่ารุนแรงกับผมเลย <laughs> เอ็นดูผมหน่อย
ว่าอย่างนี้แสดงว่ามีความกังวลใจอะไรหรือเปล่า
ไม่มีขนาดนั้นถือว่าคือเราก็
ถือว่าเป็นน้องใหม่
เป็นน้องใหม่อยากให้ทุกคนเอ็นดูเราแล้วก็ support สนับสนุนเราเนี่ยครับผมก็ฝากด้วย
แล้วเราจะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เมื่อไหร่
เห็นว่าน่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้าแต่ว่าช่วงไตรมาสแรกแต่เรายังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะเป็น ช่วงเวลา เดือนไหนแล้วก็ทางแพลตฟอร์มไหนก็ต้องรอติดตามทางวากาครีเอทีฟว่าเขาจะ confirm ว่าเป็นวันไหนแล้วก็ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราลุ้นมาลุ้นมาแบบอยากดูแล้วไหม
ผมไม่อยากดูคือผมอะคือพอตอนถ่ายเสร็จเราก็รู้สึกว่า ตอนที่เราเล่นเรารู้สึกว่าเราสนุกแล้วเราอยากเห็นในซีนที่เราเล่นไปว่ามันเป็นยังไงที่แบบหลังจากที่แบบตัดต่อออกมาทุกอย่างคือเราอยากดูซีรีส์ทั้งหมด แล้วก็อยากดู feedback ว่าไอ้ที่เราเล่นกันไปเนี่ยคือคนดูอ่ะจะชอบไหมจะอินกับพวกเราไหมอะไรเงี้ยก็จริงๆก็อยากดูครับอยากดู
อ่ะนอกจากเรื่องนี้แล้วเรามีอะไรอีกบ้างไหม นอกจาก Make a Wish อะค่ะ
อ๋อก็คือ ผลงานก็จะมี Make a Wish ภารกิจเทวดาที่ได้ดูในต้นปีหน้าเนาะที่เป็นซีรีส์วายนะครับผมแล้วก็มีละครทางช่อง 3 อีก ที่จะ on air เนี่ยก็คืออีก 2 เรื่องก็คือเป็น เพราะรักนะครับผมกับเมียกับป่านางเสือครับที่จะเป็นช่วง on air ก็ใกล้ๆกันช่วงต้นปีเหมือนกันก็จะอาจจะเห็นผม เยอะหน่อยช่วงนั้น <laughs> ครับผม ยังไงก็ อย่างแรกเลยขอฝากMake a Wish ภารกิจนายเทวดาเนี่ยผมที่ผมเล่นเป็นคุณหมอภาคภูมิแล้วก็เล่นคู่กับน้องฟลุ๊กนะครับผมแล้วก็มีน้องพลพี่ไนกี้แล้วก็มีนักแสดงอีกมากมายนะครับผมก็จะให้ได้ on air กันน่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้าก็ไงก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผมเป็นซีรีส์ ที่มีครบทุกรสชาติมีครบทุกรสชาติไม่ว่าจะเป็น comedy part การทางการแพทย์ดราม่า thriller ทุกๆอย่างเลยก็ รอติดตามดูว่าจะออกมาครบรสแล้วอร่อยขนาดไหนก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานอื่นๆของผมด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นป่านางเสือเพราะรักแล้วก็อุบลและเกาะสวรรค์ทางช่อง3นะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับ
แล้วอย่างคริสต์มาสปีใหม่พวกเนี้ยค่ะมีแผนจะพาน้องสุดแสบน้องฟลุ๊กเนี่ยไปไหนหรือเปล่า
เอาจริง
อยากจะฉลองอะไรหรือเปล่า
เรายังไม่ได้คุยกันเลยว่าจะมีไปทำคอนเทนต์หรืออะไรกันที่ไหนเพราะว่าคือต่างคนคือน้องตอนนี้น้องก็ถ่ายซีรีส์อยู่หลายเรื่องเนาะก็แบบงานเยอะแล้วเราเนี่ยก็จะมีแบบมีภารกิจทางของทางแบบของทางช่อง3ของทางนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยได้คุยกันแต่ว่าในช่วงปลายปีผมมีไปต่างจังหวัดอยู่แล้วครับใช่แต่ยังไม่ได้มีคุยกันว่าจะทำคอนเทนต์อะไรกับน้องหรือเปล่า
ต้องคิดทำแล้วล่ะใช่ไหมต้องลอง
อะไรนะ
ต้องคิดทำแล้วล่ะ
ต้องทำแล้วใช่ไหมคืออยากเป็นคนอยากเป็นคนดูใช่ไหม <laughs> ขอไปอยู่ในช่องน้องแล้วกัน
โอเคขอบคุณนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.